คนเราใช่ว่าจะสำเร็จซะทุกเรื่องมันต้องมีพลาดพลั้งบ้างละแต่ครั้งนี้ผมยอมรับเลยครับว่าผมพลาดจริงๆยอมรับผิดคือเรื่องของเรื่องผมชอบกินลูกฟิกมากเพราะว่ามันหวานหอมและก็อร่อยลูกฟิกหรือคนไทยเรียกว่ามะเดื่อฝรั่งนะครับที่บ้านผมเนี่ยปลูกไว้3ต้นแต่บังเอิญว่าต้นหนึ่งเนี่ยมันแห้งผมเอามาสับให้เป็นท่อนผมสังเกตเห็นว่าท่อนเขายังฉ่ำน้ำอยู่ถึงแม้ว่ากิ่งเล็กของเขาจะแห้งก็ตามด้วยความคิดที่หวังว่าผมจะปักชำเขาให้เขากลับคืนมามีชีวิตอยู่ได้เหมือนเดิมในครั้งนี้ผมจะใช้น้ำส้มควันไม้ตราเกษตรกรชาวบ้านขวดละ50 บาทเนี่ยแหละครับเพื่อแช่ท่อนพันธุ์มะเดื่อฝรั่งเป็นการกำจัดเชื้อราและช่วยเร่งรากได้ด้วยครับคือถ้าเราไม่ทำแบบนี้เวลาเราไปปักชำท่อนพันธุ์อาจจะติดเชื้อราได้เป็นเชื้อราสีขาวๆนะครับผมแช่ท่อนพันธุ์มะเดื่อฝรั่งไว้ในน้ำส้มควันไม้เป็นเวลา10 นาทีแล้วผมก็นำดินใส่กระถางปลูกนำท่อนพันธุ์ไปปักชำลงในกระถางภรรยาผมเดินมาพบพอดีเธอบอกว่าอย่าไปเสียเวลากับมันเลยเพราะว่าเง่ามันแห้งมากแล้วไม่ใช่ว่าผมไม่เชื่อภรรยานะครับแต่ว่าผมเสียดายและอยากลองภรรยาผมบอกว่าอีกแล้วเรื่องที่ตัดเง่ากล้วยก็รอบหนึ่งแล้วนะแล้วผลมันเป็นยังไงล่ะผมบอกคุณภรรยาว่าแฮ่ๆรอบนี้ขอทดลองอีกรอบเถอะครับและผมก็นำถุงดำมาปิดครอบกระถางเอาไว้ไม่ให้อากาศเข้าหรืออากาศออกและเพื่อเป็นการรักษาอุณหภูมิในกระถางปักชำซึ่งผมเรียกวิธีนี้ว่าเป็นการปักชำแบบควบแน่นซึ่งผมทำเป็นประจำและวิธีนี้มันได้ผลจริงๆครับภรรยาผมบอกว่าเดี๋ยวจะคอยดูผมจึงถามว่าจะคอยดูความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลวครับภรรยาผมเธอยิ้มแล้วก็บอกว่าถ้าสำเร็จก็ยินดีด้วยแต่ถ้าล้มเหลวก็ให้กำลังใจเหมือนเดิมนี่แหละ <laughs> กระทรวงการคลังของผมก็ใจดีเหมือนเดิมครับ1 เดือนหรือ30 วันผ่านไปคราวนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะเปิดออกดูแล้วครับว่ากิ่งมะเดื่อฝรั่งที่ผมปักชำเอาไว้มันจะเป็นยังไงปรากฏว่านี่แหละครับที่ผมพูดเอาไว้ตอนต้นคลิปว่าคนเราใช่ว่าจะสำเร็จซะทุกเรื่องมันต้องมีพลาดพลั้งบ้างล่ะและครั้งนี้ผมก็ขอยอมรับว่าผมพลาดจริงๆกิ่งมะเดื่อฝรั่งที่ผมปักชำเอาไว้มันแห้งจริงๆครับใช้ไม่ได้สักกะกิ่งเดียวเลยไม่มีร่องรอยของเชื้อราแต่ว่ากิ่งเนี่ยมันเป็นกิ่งแห้งจริงๆครับมาถึงตรงนี้ผมขออนุญาตถามพี่ๆเกษตรกรทุกท่านหน่อยครับว่าพี่ๆเกษตรกรท่านใดที่ทำเรื่องใดก็ตามและมันสำเร็จไปซะทุกเรื่องไม่เคยพลาดเลยให้พิมพ์หมายเลข1พี่ๆท่านใดที่ทำเรื่องใดก็ตามมีพลาดบ้างสำเร็จบ้างให้พิมพ์เลข2หรือพี่ๆท่านใดที่ทำเรื่องใดก็ตามที่ไม่เคยสำเร็จเลยพลาดตลอดให้พิมพ์หมายเลข3ครับผมอ่านทุกคอมเมนต์สุดท้ายภรรยาก็ให้กำลังใจผมว่าสู้ต่อไปขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ